สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักขนาด สาม คิว นะฮะลูกค้าของยี่ห้อ KOMATSU มาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็น KOMATSU รุ่น ดับเบิลยู เอ สามร้อยยี่สิบ รุ่น เจ็ด นั่นเองนะครับผมตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับก็เป็นรหัสรุ่น เจ็ด นะแน่นอนรุ่น เจ็ด เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมามากๆแล้วนะเพราะว่าเจ้าตัวรุ่น เจ็ด อย่างนี้นะถ้าเทียบมวยนะฮะกับรถที่ขายที่ศูนย์ KOMATSU บางกอกไทยแลนด์บ้านเราเนี่ยเขาจะเป็นรุ่นที่ใหม่กว่าศูนย์บ้านเรานะฮะไปอีก หนึ่ง รุ่นนะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยจำหน่ายใหม่ล่าสุดแค่ตัวรุ่น หก เท่านั้นนะแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นรุ่น เจ็ด และแน่นอนก็จะใหม่กว่าศูนย์บ้านเราไปอีก หนึ่ง รุ่นนะครับนี่รูปทรง body ก็แน่นอนเป็นโฉมใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะมีความโค้งมนดู modern นะฮะดูหล่อดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ safety ก็จัดเต็มนะมีกล้องหลังมาให้เรียบร้อยนะครับพัดลมก็เป็นรุ่นใหม่เป็นพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่ความเร็วรอบเนี่ยก็จะหมุนเร็วขึ้นแรงขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเบอร์ยางนะฮะ ยี่สิบจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับตัวนี้นะครับนี่ตามสายรถตัก สาม คิวเลยนะครับอ่ะมาดูเครื่องยนต์กันเครื่องยนต์นะฮะแน่นอนเป็น หก สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าแล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องของเขานะครับก็จะเป็น KOMATSU หก ดี หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะอันนี้เป็นสภาพฝั่งหัวฉีดของเขานะครับผม นี่ ภาพเครื่องนะฮะ อันนี้ฝั่งหัวฉีดนะครับก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ดับเบิลยู เอ สามร้อยยี่สิบ นะครับอ่ะเดี๋ยวอ้อมมานะฮะดูในส่วนของฝั่งเทอร์โบกันบ้างนะครับนี่นะฮะ ต่อมาเชฟ นะครับ นะครับฝั่งเทอร์โบนะครับแห้งสวยดีทั้งสองฝั่งเลยนะครับตัวนี้นะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับก็ทำงานได้นิ่มนะฮะแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับผมนี่ ดับเบิลยู เอ สามร้อยยี่สิบ นะฮะนี่นะฮะรุ่นเจ็ดหล่อๆนะครับตัวนี้นะครับ นี่ลูกฉีดก็มาเนื้อเต็มแบบนี้เลยนะครับมาดูเกียร์กันหน่อยในส่วนของเกียร์นะฮะตัวนี้ก็จะใช้งานเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแบบใหม่นะครับซึ่งการใช้งานของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าง่ายมากๆเพราะว่าเกียร์ปั๊มอย่างนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับขับใช้งานง่ายนะฮะ อ่าสภาพเกียร์ก็แห้งๆนะฮะตัวนี้นะครับสายเสริมซีลนะฮะโอลง O-ring นะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับตัวนี้นะครับนี่แห้งๆนะครับ อ่า โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test เกียร์กับปั๊มของเจ้าคันนี้กันนะครับ นะฮะสภาพด้านบนนะครับสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยหน้าจอเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับสวยงามดูง่ายนะครับแล้วก็พวกแอร์การทำความเย็นของเจ้าตัวนี้นะฮะก็มาเย็นพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับอ่ะปิดประตูก่อนนะครับเชฟ นี่นะฮะ control นะครับก็จะเป็น control คู่นะครับแบบนี้นะฮะเดี๋ยวมาลองกดตัวให้ดูนะครับ นี่นะฮะลอยได้สบายๆนิ่มๆนะฮะตัวนี้นะครับนี่นะฮะแรงปั๊มก็บอกได้เลยว่าแรงดีนะฮะพร้อมลุยพร้อมใช้ตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ยกแขนนุ่มๆนะฮะ control ก็นิ่มมากนะตัวนี้นะครับใช้แค่นิ้วผลักเบาๆเนี่ยก็ไปแล้วนะครับลูกค้านี่นิ่มมากนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวมาลองเกียร์กันเกียร์ก็อย่างที่บอกเป็นเกียร์ออโต้นะตัวนี้นะครับเวลาผลักหน้านะฮะผลักหน้าแล้วก็เดินหน้านะครับเวลาถอยหลังก็ดึงลงหลังแค่นี้เลยนะครับอ่าแล้วก็พวกเกียร์ปั๊มรุ่นใหม่เนี่ยลักษณะการใช้งานของเขาเนี่ยจะต่างจากเกียร์ torque ธรรมดานิดนึงนะก็คือว่าถ้าเกิดเราใส่เกียร์ไปแล้วถ้าเรายังไม่เหยียบคันเร่งเนี่ยรถจะไม่ไหลนะครับเกียร์จะยังไม่ทำงานนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่เกียร์ไปแล้วเนี่ยเราต้องเหยียบคันเร่งของตัวรถก่อนนะครับเพื่อเป็นการเปิดการใช้งานเกียร์ของเขานะครับนี่แบบนี้นะครับอ่าแล้วก็จังหวะที่ผ่อนคันเร่งเขาก็จะเป็นการเบรกแล้วก็ชะลอความเร็วไปเองแบบนี้ด้วยนะครับอ่าเป็นระบบของเขานะซึ่งบอกได้เลยว่าดีมากๆเพราะว่าถ้าขับใช้งานกันทั้งวันเนี่ยลูกค้าเราจะขับได้สบายมากๆเลยเหมือนกับว่าใช้งานขาขวาแค่ข้างเดียวเท่านั้นนะครับเนี่ยนะฮะเหยียบไปนะครับพอผ่อนคันเร่งปุ๊บเขาก็จะเบรกเองแบบนี้นะครับนี่นิ่มมากนะฮะอ่าขับง่ายขับสบายนะครับแล้วก็เรื่อง speed ต้นความแรงความไวของเกียร์ของเขาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับรุ่นใหม่อย่างนี้นะฮะเกียร์แรงทำงานไวดีมากๆนะครับเหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่พร้อมลุยพร้อมใช้นะครับอ่าโอเคอันนี้ก็เป็นการพาชมสภาพรอบคันเครื่องยนต์ภายในนะครับแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว KOMATSU WA สามร้อยยี่สิบ รุ่น เจ็ด คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA สามร้อยยี่สิบ รุ่น เจ็ด คันนี้นะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับแรงปั๊มเครื่องเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นระบบครบแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะครับแล้วก็ค่าตัวไม่แพงด้วยอยู่ช่วงล้านกลางๆเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ตรงนี้ถ้าเกิดท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ